โอ้ย ขออภัยครับ ขออภัยครับ แป๊บนึง โอเค สวัสดียามเช้าครับ พ้อกันแล้วครับ มื้อนี้ยังอยู่ที่เดิมครับ บ้านนาเวียง อันนี้พิกัดนะครับ บ้านนาเวียง ตำบลกูดจาน อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรครับ กำลังจะเดินทางกลับ ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่า ตอนนี้น้ำขึ้นหรือลงนะฮะ ตอนนี้สรุปน้ำลงครับ ลงไปแล้วนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าน้ำก็ยังไหลแฮงคือเก่าครับ แต่ว่ามันก็ลงไปแล้วล่ะ นี่ครับ ระดับน้ำ นี่ครับ อันนี้อยู่ทุ่งนาทามครับ ทุ่งนาทาม ฤดูกาลน้ำหลากนะครับ น้ำก็ม่วนมาจากลำเซบายครับ ลำเซบายไหลมาจากพุ้นละ ยโสพุ้นละ เป้าหมายก็คือทางอุบลครับ อุ้ย อุ้ย โอ้โหย เฮ้ย เป็นหลุมพี่น้อง ย่างตกหลุมครับ ย่างตกหลุม ว่างเบ้งเถอะเนาะ มื้อนี้เนาะ มึงที่ละครับ บ่มีคนจักคนเลยครับนี่ เงียบกริบ เนี่ยรถจอดอยู่พุ้นครับ รถจอดอยู่ตรงโน้นนะฮะ สวยงามครับ สวยงาม แต่ก็แฝงไปด้วยความน่ากลัวนะครับ ค่อยๆ ย่างพี่น้อง เมื่อสักครู่ตกหลุมไปแล้วครับ เราต้องค่อยๆ คลำไปเวลาเดิน นี่ครับ ย่างมาผู้เดียวเด้อครับนี่ ผู้ไหลแฮงครับ จะเดินผ่านไปได้ไหมเนาะนี่ ผมว่าสิลองเอารถมาลุยเบิ่งอยู่ครับนี่ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อน น้ำลึกไหม โอ้ โอ้ เป็นหลุมพี่น้อง เป็นหลุมเป็นบ่อ โอ้ นี่ลึกเลยนี่ นะฮะ ลึก นะครับ เดี๋ยวจะลองเดินผ่านตรงนี้ดูสิ ย่างแฮงบ่ได้พี่น้อง น้ำไหลแฮง น้ำไหลเชี่ยวกราดพุ้นละ สำหรับเด็กน้อยก็มันจะมาเล่นช่วงไอ้ประมาณบ่ายๆ ครับ หลังจากเลิกเรียนเด็กน้อยก็จะมาเล่นน้ำอยู่นี่ครับ แต่ว่าก็มีผู้ปกครองมานำ เพราะอันตรายครับ ไม่เหมาะสำหรับเด็กเล็ก เพราะว่าน้ำมันไหลแรงมากนะครับ น้ำก็สามารถพัดไปได้ เบิ่งแล้วเพลินตาเพลินใจพี่น้อง เสียงน้ำไหล น้ำไหลใสเย็นนะครับ กำลังมองหาตัวปลาอยู่ครับ อันนี้อยู่ท้ายบ้านครับ อยู่ท้ายบ้าน ท้ายบ้านนาเวียง ตำบลกู่จาน อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรครับ ฤดูกาลน้ำแก่งไหลหลาก อุ๊ย โอ้ย ปูกัดขาพี่น้อง ยิ่งเสียวๆ อยู่นะเนี่ย คล้ายๆ น้ำตกแหละครับ นี่แหละคือเรียกว่าน้ำแก่ง น้ำออกแก่งนะฮะ มันจะประมาณนี้ น้ำออกแก่ง เมื่อวานก็เบิ่งพี่น้องใส่เบ็ด มื้อนี้ก่อนกลับไปก็เลยจะมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเกี่ยวกับน้ำนี่แหละ เดี๋ยวจะไปต่อไสนั่นก็ติดตามตอนต่อไปครับ อีสานบ้านทุ่งสัญจรนะครับ มื้อนี้ว่างๆ ครับ ก็เลยมาหาเลาะเล่น เดี๋ยวไปตั้งหลักก่อน นี่ครับ ตกหม่องนี้ครับ ว่าไง ตกหม่องนี้ว่าไง เดินมาตกหลุมนี้ เราต้องเดินไปที่ อุ๊ย โอ้โห โอ้ ไหลแฮงพี่น้อง ไหลแรง ไหลแรง ต้องค่อยๆ เดินครับ ค่อยๆ เดิน โอ้ ไหลแฮงพี่น้อง ยืนแทบจะไม่อยู่นะเนี่ย ยืนแทบไม่อยู่ครับ นี่ ให้ดู ยืนท่ามกลางมวลน้ำมหาศาล สัญญาอาจจะบ่ค่อยชัดเด้อครับ เพราะว่ามันอยู่กลางป่า กลางน้ำ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ก็พอดูได้ ครับ มันก็ไหลไปตามร่องน้ำ หม่องใดมีทางไปมันก็ไปครับน้ำ สายน้ำไม่เคยไหลกลับ สายน้ำไม่เคยย้อนกลับ ไปแล้วไปรับ ไปแล้วไปเลยครับ ปกติไส้เดือนจะขึ้นครับ อยู่นี่ไส้เดือน ไส้เดือนจะหนีน้ำมาอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้บ่เห็นครับ อู้ นี่ปลาครับ นี่ปลา เห็นบ่นี่ เห็นไหมครับ เนี่ยปลา โอ้ ปลาสามารถว่ายทวนน้ำได้เก่งครับพี่น้อง ใช่ละ ปลาช่อน เมื่อกี้ปลาช่อน นี่ครับ ปลามันกำลังไหลขึ้นมาครับ เมื่อกี้ปลาช่อนนะครับ บัดนี้พามาชมน้ำพี่น้อง พามาชมน้ำไหลหลาก จากธรรมชาติ ไม่ใช่น้ำตก ไม่ใช่น้ำแก่ง แต่เป็นน้ำแก่งแบบธรรมชาติ นี่ครับ ตรงนี้น้ำตื้นแล้วล่ะ นี่ครับ มาคนเดียวครับ อ่ะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเดินทางต่อ เดินทางไปไสนั่น ติดตามตอนต่อไปครับ มื้อนี้ มีหยังน้อยถุงนี่ ปลาบ่น้อเนาะ ปลาใช่ไหมหรืออะไร สงสัยปลาชาวบ้านครับ นี่มันหยังบุ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ดูสิ คืออะไร ดูสิ มันคืออะไร อุ้ย อ๋อ กอย กอย พี่น้อง กอย นี่ครับ กอย ไอ้วิถีอีสานบ้านเฮานี่เป็นกอยครับ นี่ นี่ก็เป็นกอย กอยก็หมายถึงเป็นมันชนิดหนึ่งครับ เป็นมันหัวใหญ่นะครับ เอากอยมาแช่น้ำ คือนี่ก็กอยครับนี่ เอ้ย โอ้โห ลึก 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 โอ้โห ลึก อันนี้แม่นบ่ อันนี้ก็แม่นครับ กอยครับ กอย เขาเรียกหัวเผือก หัวมัน หัวกอยอะครับพี่น้อง คือคนอีสานโบราณสมัยตะกี้บ่มีข้าวมีน้ำครับ บ่มี หมายถึงว่ากินกอยแทนข้าว ถ้าผู้ใดลูกอีสานอาจจะรู้จักนะครับว่ากอยเป็นหัวส่ำหัวใหญ่กว่าหัวคนครับ แล้วก็กอยขั้นตอนของเขาก็คือว่า เขามาฝานครับ มาฝานเปลือกออก แล้วก็เป็นแว่นๆๆ เป็นแผ่นๆ เสร็จแล้วปุ๊บก็เอามาแช่น้ำครับ แช่น้ำแบบนี้ เอามาแช่น้ำแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปเฮ็ดเป็นนึ่ง เป็นนึ่งคือนึ่งข้าวล่ะครับ ใส่น้ำตาลนะฮะ กินใส่น้ำตาลเป็นของหวานนะครับ สมัยโบราณเนี่ยคือ เขากินกอยแทนข้าวครับ สมัยโบราณ สมัยก่อนที่บ่มีข้าว เริ่มต้นจากกอยนะครับ กินกอยแทนข้าว อันนี้เดาเอานะ ถืกบ่ถืกบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่ามันมีโบราณอยู่ครับ บอกว่า กินเผือก กินมัน กินกอยนี่แหละนะครับ เป็นของไอ้วิถีอีสานสมัยโบราณ กินกอยแทนข้าว ปัจจุบันนี่ก็หายากครับ หากินยาก ซุมื้อนี้หากินยาก ก็คือ เวลาเอากอยมาแล้วก็มาแช่น้ำแก่งครับ แช่น้ำแบบนี้แหละ ให้น้ำไหลผ่านแบบนี้ เอากอยมาแช่ ส่วนมากเขาเจ้าสมัยก่อนนี่ ถ้าจำบ่ผิด เอากะต่าครับ เอากะต่า เอากะต่ามาแช่น้ำไว้ มัดใส่กับต้นไม้แบบนี้แหละ สมัยก่อน เอามามัดต้นไม้ไว้ จำบ่ได้ว่าแช่จักมื้อนะครับ เพราะกอยมันสิคันครับ มันสิคัน อ่ะ โอเคนะครับ เดินทางต่อ ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ